ยอดสุดยอดของ เด็กเลย
ตัดเสร็จนี่เนียบเดะ
เขาเรียกว่าตัวเล็กใจใหญ่นะ
เขาเรียกว่าเนียบเดะหล่อครึ่งหนึ่งละได้ครึ่งหนึ่ง
ไม่เอาแล้วเหรอ
กลับบ้าน
เอาหน่อย
ครึ่งเดียวพอ
ตัวเล็กใจใหญ่ น้องน้ำมาฝั่งนี้ครับ จับดีๆนะเดี๋ยว
นี่
คุณยายติ๊บตึมนะวันเนี้ย
อ่ะนี่ก็ปลาอ่ะปลาไป
นี่นี่
นะคุณยายติ๊บเต็มนะสำหรับ ตัวแสบเนี่ย
ไว้รถ
เอามาเห็นฝั่งอ๋อนึกว่าเห็นคันอื่น
หัวนี่ก็โหโหนกซะจนแบบเป็นเนื้อมเลย
นี่หมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ลูกหมุนตรงนี้
อ่ะ
อ่า หนมเหรอหนอน
ไม่นอนนะลูก อ๋อ
หนอน
หนอน
อ๋อเรียกหนอนว่าหนม
อ๋อ หนอน
มันน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอลูก
<laughs> ไปต่างจังหวัดโดนแกล้งโดนเขาจับหนอนใส่
อืมกลัวป่ะคะ
กลัวที่ไหนหรอก
แค่แค่แหยงแค่แหยง
ก็จะจับหนอนมาเลย
ก็อยู่นิ่งๆอะนะ
อืม
จับเยอะยศ
แก้ม
นี่ก็เสร็จแล้วครับ